อ้าวมาตอนไหนเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็สร้างนี้ก่อนนะ โอเค เดินมาอย่างนี้ก็โอเคนะอืมอย่างนี้ อ่า ไม่ใช่ดิมันต้องด้านข้างไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ ตัวด้านข้างจะมาอะไร โคตรงาบ นี่มันเกะกะโคตรเลย โอ้ยก็เยอะไปนะ เพื่อนอย่าให้เราชนไม่ได้หรอ โอเค อืมอย่างนี้นะ ขอคัดนี่ไหม โอ้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ นะ นี่โถแคทเกม ก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างหลังคานะครับอืม
คุณพ่อก็ยังไม่กลับ ดาวเรืองถามพ่อทัพ ที่แกกลับมาทำไมเหรอคะ
อืมทำไมจุดเกิดเรามันใหญ่โตจัง อืมโอเค อืม เอาเอา เอา เอา อืม โอเคครับ ก็น่าจะเป็น ตรงนี้นะ อ่าตรงนี้เป็นอะไรดี ตลาดใช่ อ่า ใช่ครับตลาด จะได้ ความมืดนะ เดินเกิดปุ๊บอืม วางไหม ค่อยวางนะเมื่อกี้ผมได้ทุบทิ้งแล้ว เยอะอะ ดูดิมันไปนู่นหมดแล้วอะ กลัวซอมบูซอมบี้อะเพราะเราไม่มีบ้านครับ อ่าก็ไม่มีที่นอนแล้วครับ ปั๊บ อ่าอย่างแรกที่เรา ที่ต้องสร้างก็ อ่า เดี๋ยว ตัดคลิปก่อนละกันนะ ก็ตัดคลิปก่อน